ให้ดูนะครับ บ่อแหนแดงนะครับ อันนี้ผมเลี้ยงปลาดุกนะครับ ไม่รู้จะเห็นตัวปลาหรือเปล่านะครับ นี่เขารอมากินอาหารนะเนี่ย รอมากินอาหารใช่ไหม นี่ ให้ดู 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 มองไม่เห็น เนี่ยครับ บ่อแหนแดงนะครับ เมื่อวานนะครับ เก็บเอาไปใส่ทุเรียนนะครับ จะเห็นบางๆนะครับ บางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอีกไม่เกิน 3 วันนะครับ เจอกันนะครับ แน่นเหมือนเดิม แน่นอนนะครับ โอ้ ปลาดุกตัวใหญ่แล้วอะ มันมองผ่านกล้องมันมองไม่เห็นนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ตัวใหญ่แล้ว เลี้ยงน่าจะสัก 15 วันนะมั้ง ประมาณเนี้ยครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ยครับ เขาก็เริ่มโตละ เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ เลี้ยงในบ่อ เลี้ยงแหนแดงแล้วก็บ่อปลาดุก แล้วก็เลี้ยงปลาดุกได้นะครับ แต่ว่าอย่าเลี้ยงแน่นเกินนะครับ เพราะว่าถ้าเลี้ยงแน่นเกินอ่ะ แหนแดงเราจะไม่โตนะครับ คือเขาจะอาจจะไม่กินนะครับ เพราะว่าปลาดุกมันเป็นปลากินเนื้อนะครับ อาจจะไม่ได้กินแหนแดงโดยตรงนะครับ แต่อาจจะมันแน่นแล้วเวลาปลาดุกว่ายนะครับ ว่ายไปว่ายมานะครับ มันจะกระทบกระเทือนกับรากนะครับ ทำให้รากมันขาดนะครับ แล้วมันดูดสารอาหารไม่ได้นะครับ ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แหนแดงไม่โตนะครับ นี่ครับ โอเค ให้ดูเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเก็บไปใส่ต้นทุเรียนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็รอขยายบ่อเพิ่มอยู่นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ